ฮัลโหล กินไปจะหมดแล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าถ่ายดีกว่า นี่นะ อันนี้คืออยู่ดีๆอยากกินซั่วข้าวปุ้น แต่ไม่มีขนมจีน ในตู้ก็มีแต่เส้นแก้วทำยังไง เอาเส้นแก้วมาทำจ้ะ อร่อยไปอีก อ่ะ มาดูในส่วนของผักกันบ้างนี่ อันนี้เราเพิ่งกลับจากอุดรธานีนะคะ สังเกตจะมีผักเราๆเยอะ มีอันนี้ หอมแดง หอมมอนอะหัวใหญ่ๆ หอมแดงมอนหัวใหญ่ๆ นี่จ้ะ แล้วก็ ข่าอ่อนต้ม ข่าอ่อนต้มแล้วก็ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวนะคะ กระเจียวอย่าออกเสียงผิดนะคะ กินสดๆก็ได้นะ แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็ผักแพรว นะคะ แล้วก็ผักชีลาว นี่ ผักชีลาวนะคะ ที่เขาเอาใส่ออก ผักเปรมมากค่ะ เพิ่งกลับจากอุดร นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มันจ้าไปไหม อันนี้กล้องสดนะนี่ เพราะว่าถ้าใช้แอปแล้วมันจะ มองไม่ค่อยเห็นไอ้นี่ เห็นไหม นี่ สีผม ไปทำมาเห็นไหม เขาเรียกอะไรนะ เทคนิคบาลายาตอะไรของเขาก็ไม่รู้อะซึ่ง ข้างบนมันจะเป็นแบบไล่สีลงมา แล้วก็เป็นไฮไลท์ตรงปลายอย่างเงี้ยเห็นปะ ปลายจะเป็นสีเขียวอมเทา เขียวและเทานะคะ
เหลือบม่วงแวบๆ
แดงประกายแสด เหลือบม่วงแวบๆ ของแก้ม ไปกินมาวันนี้แล้วกินไม่หมด เลยห่อมากินกับตัวข้าวปุ้นดึกๆค่ะ คันหน้า ดึงขนตาออกไปแล้ว เอาไก่กัด ทิ้งมันไว้ตัวเดียว หลายวันกลับมา กัดเลยจ้านางโกรธ ตอนนี้กำลังง้ออยู่ดีขึ้นละ วันนี้ให้อุ้มแล้วแป๊บหนึ่ง
ถ่ายทอดสดเลย
ไม่เอา
อืม
ไม่ ให้ถ่ายทอดสดอะ
เออ
จอมันจะสั้นกว่านี้ครึ่งหนึ่ง มันจะเห็นไม่หมด เห็นนิดเดียวถ่ายทอดสดอะ ถ่ายเป็นวิดีโอดีกว่า ใช่ไหม
ถ่ายสดมันภาพได้เลยเนี่ย
แซ่บมาก ผักติดฟัน จากพริก แซ่บมาก อยู่ดีก็อยากจะกินปลาร้าขึ้นมานะคะ ทำไมสีถ้วยมัน จ้าวะ ต้นหอม เป็นคนชอบกินผักมาก ร่วง หัวหอม เผ็ด นี่กินไปเยอะแล้วอะ กินจนจะอิ่มแล้วค่อยอยากจะถ่าย ยังไม่รีน้ำให้เลยอะ น้ำหมด
กินที่ตัดไหม
โชว์สีผมสวยๆนะ พี่ช่างบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นนะ ไปทำร้านแล้วก็ทำสีของ เนี่ย ดาวิเนส เนี่ยนะ มันก็จะประมาณ เหยียบหมื่นอ่ะ คือสีเขาดีมากเลยแกดีงาม เดี๋ยวจะโฆษณาว่า ตอนทำนะ คือแบบมีการฟอกปลาย มีการนู่นนี่นั่น นะคะ มีเคลือบเคราติน มีหมักทรีทเมนต์ คือทำให้ดีมากอะ ทำเสร็จแล้วผมไม่เสียไม่แตกปลายเลย คือสภาพผมเราก่อนที่เราเข้าไปทำนะ มันยังแบบแห้งกรอบนู่นนี่นั่น แต่ว่าออกมาแบบผมนิ่มอะ สวยมาก แนะนำเลยไม่เหม็นนะคะ ไม่แสบหัวด้วย ใครที่อยากทำผมนะ วันนี้เราทำฟรีค่ะ เราเป็นนางแบบเราทำฟรีนะคะ ต้องขอขอบคุณงานดีๆจากพี่ส้มด้วยนะคะ สวยๆถูกใจ ซึ่งตอนแรกบอกพี่เขาว่าอยากได้สีแบบสว่างสว่าง สีแบบพาสเทลนู่นนี่นั่น ซึ่งพี่เขาบอกว่ามันต้องกัดทั้งหัว และสงสารผม ก็เลยได้แบบนี้มา เขาบอกว่าสีเนี่ยสวยเข้ากับน้องนะคะ เพราะว่าหน้าน้องอะแรง หน้าแรง คือหนูอุตส่าห์แต่งซอฟต์ๆไปแล้วนะพี่ รู้อีกอะ รู้อีกว่าเราเป็นคนแรง แรงแต่ไม่แรดนะคะ อะไรค่ะ มันกินดอกกระเจียวให้ดูดีกว่า ของแปลกไง ถ้าไม่กลับอุดรไปนะแถวนี้ก็ไม่มีขายหรอกแก ในส่วนของดอกกระเจียวนั้น ถ้าใครเคยไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวที่ชัยภูมินะ นั่นแหละ เหมือนต้นนี้แหละ ดอกนี้แหละ เหมือนกันเลย แต่ เราเอามากิน <laughs> เนี่ย รสชาติเหรอ แป๊บ ปกติเขาจะกินแบบลวกกันเนาะ ลวกใส่นึ่งปลาใช่ปะ แต่นี่ น้องแอมบอกว่ากินสดๆก็ได้พี่เมย์ อ่ะ ลองจ้ะ กินสดได้ รสชาติ เหมือนขิงอ่อน เหมือนขิงอ่อน เหมือนข่า เหมือนข่าอ่อนดิบ ซึ่งข่าอ่อน แล้วก็มีนะจ๊ะ ข่าอ่อนแต่หัวใหญ่จ้ะ อันนี้ลวกแล้ว 8 นาทีแล้ว ไปก่อนดีกว่า เพราะ เน็ตกากมากกว่าจะอัพได้ จะให้ดูอันนี้ พัก ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวกินให้ดูอีกนะ บ๊ายบาย